สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกสรนิว วันนี้ดิฉันยืนอยู่ที่อาคารศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ซึ่งเป็นสถานที่จัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ซึ่งการสอบครั้งนี้ได้มีการเลื่อนสอบมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศการเข้าสอบกันค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ดำเนินการจัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการจำนวน สามสิบ อัตรา ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานจำนวน สาม อัตรา และตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานจำนวน เจ็ด อัตรา รวมทั้งสิ้น สี่สิบ อัตรา โดยให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของสถานที่การจัดสอบ รวมถึงขั้นตอนต่างๆในการเข้าสอบ เนื่องจากมีสถานที่กว้างขวางได้มาตรฐาน และมีห้องสอบที่เพียงพอ เหมาะสม สามารถรองรับผู้เข้าสอบได้ ตามจำนวนที่สมัครมากว่า สี่พัน คน
เพื่อให้เป็นไปตามแผนการคัดเลือกบรรจุแล้วก็แต่งตั้งข้าราชการเพื่อให้เป็นไปตาม แผนการดำเนินงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรามีข้าราชการที่เกษียณอายุไปแล้วก็มีความจำเป็นจะต้อง บรรจุข้าราชการเข้ามาทดแทนในตำแหน่งข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วก็เป็นการเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีที่เร่งรัดให้มีการบรรจุข้าราชการทดแทนในตำแหน่งที่ว่าง ซึ่งใน ครั้งนี้นะครับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีตำแหน่งว่างอยู่ สี่สิบ อัตราโดยตำแหน่งที่เราเปิดสอบในครั้งนี้ก็จะมี ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ตำแหน่งเจ้าเจ้าหน้าที่ธุรการและก็เจ้าหน้าที่ การเงินและบัญชีครับรวมทั้งหมด สี่สิบ อัตราในวันนี้ครับที่เราเปิดสอบครับแผนการสอบในครั้งนี้จริงๆมันเลื่อนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเดือนตุลาคมซึ่งก็เป็นที่ทราบว่าในขณะนั้นมันมีสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะครับประกอบกับมีสถานการณ์ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินของรัฐบาลที่ห้ามมีการ ห้ามมีการชุมนุมห้ามมีการใช้สนามสอบในสถานที่ราชการ นะครับก็เลยทำให้เรามีความจำเป็นจะต้องมีการเลื่อนการสอบตั้งแต่เดือนตุลาคม เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงนะครับเราก็ได้มีการเร่งรัดนะครับทั้งนี้กรมได้ มอบหมายให้ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดในการเป็นสนามสอบเพราะว่ามีมาตรการต่างๆในการคัดกรองการเว้นระยะห่างแล้วก็จำนวน ผู้สอบกับจำนวนสถานที่ที่ในการใช้ของธรรมศาสตร์เราคิดว่ามีความเหมาะสมประกอบกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองก็มีมาตรการในการที่จะควบคุมป้องกันมิให้มีการ กระจุกตัวของผู้เข้าสอบนะครับซึ่งเราก็มีความมั่นใจว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นเป็นสถานที่ที่ใช้ในการสนามสอบในการแข่งขันในในหลายหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็เลย เมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วเราก็คิดว่ามีความเหมาะสมมากที่สุดในการที่จะสอบแข่งขันที่ธรรมศาสตร์นี้นะครับ
ครับในส่วนของศูนย์สอบธรรมศาสตร์นะครับก่อนที่จะมีการเริ่มเปิดสนามสอบเนี่ยนะครับทางศูนย์สอบเนี่ยได้มีการประชุมหารือส่งแผนนะครับในกับท้องที่นะครับเช่นทางเทศบาลเมืองท่าโขลงนะครับสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็มีการประชุมร่วมกับทางเจ้าที่ตำรวจในพื้นที่เช่นนะครับทางผู้กำกับนะครับในอำเภอนะครับรวมถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมีการพิจารณาในเรื่องของการดำเนินการนะครับในส่วนของการคัดกรองนะครับต้องบอกว่าทางศูนย์สอบเนี่ยนะครับใช้มาตรการคัดกรองตามทางสาธารณสุขทุกประการนะครับแล้วก็ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่มานะครับมีได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์จากคณะพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับและ จากทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ ในเรื่องของการสอบ นะครับก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจ นะครับนอกจากเรื่องของการเตรียมตัว นะครับในเรื่องงานสอบแล้วนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับระมัดระวังนะครับในส่วนพื้นที่ต่างๆของศูนย์สอบนะครับเราก็มีมาตรการความสะอาดนะครับเช่นนะครับตู้ล็อกเกอร์มีการเช็ดนะครับในเรื่องของ โต๊ะสอบนะครับพื้นห้องน้ำนะครับเราก็มีการทำความสะอาดวันละสองครั้งนะครับรวมถึงผู้สอบนะครับที่อาจจะเดินทางมาในพื้นที่เนี่ยที่มีการระบาดนะครับเราก็มีการจัดแยกห้องสอบนะครับ ทั้งนี้นะครับขอให้ท่านผู้เข้าสอบนะครับมีความมั่นใจว่าผู้ที่เข้าสอบได้ในวันนี้ผ่านการคัดกรองตามมาตรฐานสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ก็คือความมั่นใจตรงนี้มีเต็มร้อยค่ะ เพราะว่าศูนย์สอบจะมีการตรวจคัดกรองของคนที่จะเข้าสอบก่อนนะคะ โดยจะมีการตรวจวัดไข้แล้วก็กดเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ทั้งที่จุดคัดกรองแล้วก็ก่อนเข้าห้องสอบ แล้วก็มีการ ปิดแมส ทุกคนค่ะ ก็ตั้งใจมากค่ะ เพราะว่ามีการเตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนมาสอบ แล้วก็ความมั่นใจก็มีเกินครึ่งค่ะว่าจะสามารถสอบผ่าน แล้วก็ได้รับราชการตามที่หวังนะคะ
ที่ให้ลูกสาวคุณลุงมาสอบอะค่ะ มีความมุ่งหวังตั้งใจในการเข้ารับราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานยังไงคะ
คือ คืออย่างนี้นะครับ เออพ่อเนี่ยรับราชการ
อืม
สิ่งที่ปลูกฝังลูกคือการรับใช้ รับรับใช้ในหลวง รับใช้ราชการเราปลูกฝังเด็กอย่างนี้
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วล่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ เด็กไปสมัครของ ของนโยบายและแผน
อืม
จะถามพ่อนะ พ่อบอกว่าแรงงานนี่ดี อยากให้เข้าแรงงานด้วยซ้ำไปโดยใจใจหลักเลยคืออยากให้เข้าแรงงาน
ค่ะ
ด้วยเหตุที่ว่าอะไรด้วยเหตุที่ว่าแรงงานเป็นมันมันเป็นมันเป็นเรื่องของการได้ช่วยเหลือประชาชน ได้ช่วยคนจนได้ช่วย คนที่เป็นพวกแรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวตอนนี้แรงงานเรา ค่อนข้างจะถูกบีบลงมา มาถามว่าลูกชายจบวิศวะ นะครับ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้จบสายเนี้ย
ค่ะ
จบวิศวะซึ่งซึ่งเขา เขาถนัดทางด้านคำนวณแต่เราเปลี่ยนเขาให้มาเพื่อ เพื่อมาท่องตัวบทท่องระเบียบ
ค่ะ
เพื่อว่าจะให้รับราชการใจใจใจผมหวังมากเลยตรงนี้
กระทรวงแรงงานที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราเลือกเราเลือกแรงงานระหว่างสภาพัฒน์กับแรงแรงงานเราเลือกแรงงานด้วยเหตุที่ว่าแรงงานเรามองว่า มันมีประโยชน์สำหรับประชาชนมากกว่า
ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานได้ที่ YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปดีๆนะคะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ได้ชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน